สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนั่นเองครับ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่รอคอยเงินช่วยอ้อยสด 31 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ สำหรับเงินในครั้งนี้ก็เป็นเงินจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย ก็ได้เริ่มทยอยโอน วันนี้ก็คือวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นั่นเองครับ ชาวไร่อ้อยที่จะได้รับเงินรอบแรกนั้นจะเป็นกลุ่มที่เคยได้รับเงินช่วยเหลืออ้อยสด 69 บาทต่อตันก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองครับ ก็คือคนที่เคยได้แล้วในครั้งนี้ก็จะได้รับในส่วนนี้ก็คือ 31 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ สำหรับชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลืออ้อยสด 69 บาทต่อตันนั้น แต่ว่าที่ผ่านมานั้นท่านยังไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ แต่ก็ยังตกค้างนั่นเอง ก็คือยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ เรื่องนั้นอยู่ในการจัดการของ สอน. จะทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องภายในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องเคลียร์ทั้งหมดให้จบภายในเดือนธันวาคม 2568 นี้ ก็คือภายในธันวาคมนี้ ถ้าไม่ได้เดือนนี้ก็ธันวาคมนี้ก็ต้องเคลียร์ให้พี่น้องที่ตกค้าง 69 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ เมื่อท่านได้เงิน 69 บาทต่อตันแล้ว ที่เป็นเงินตกค้าง จะได้โอนเงินเรียบร้อยแล้วนั้น ข้อมูลรายชื่อชาวไร่อ้อยของท่านที่ได้รับครั้งนี้ก็จะถูกส่งต่อให้กับกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย เพื่อจะได้รับเด้งที่ 2 ก็คือโอนเงินช่วยเหลืออ้อยสด 31 บาทต่อตันในรอบถัดๆ ไป หลังจากที่พี่น้องได้รับเงินช่วยเหลือ 69 บาทต่อตันที่ท่านยังตกค้างท่ออยู่ได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับ สำหรับงบประมาณการช่วยเหลือ 69 บาทต่อตันอ้อย ที่ท่านยังไม่ได้รับนั้นก็คือได้รับการขยายเวลาให้สิ้นสุดเดือนธันวาคม 2568 นี้ได้เงินกันแน่นอนนั่นเองครับ ส่วนมาอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเงินช่วยเหลือเงินอ้อยขั้นสุดท้ายของปีการผลิต 2568 67/68 ก็คือเป็นของปีที่ผ่านมานั่นเอง ก็คือของปี 67 นั่นเองครับ ครั้งนี้เป็นของโรงงานน้ำตาลเอราวัณนั่นเองครับ ก็จะมีการประกาศจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยได้โอนเข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ กรณีที่ชาวไร่มีหนี้คงค้างอยู่ ทางบริษัทก็จะดำเนินการหักหนี้ก่อนจ่ายให้ท่านนะครับ 2 ก็คือหากชาวไร่รายใดไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย ทางบริษัทจะทำการโอนเข้าบัญชีของธ.ก.ส.แทนนะครับ 3 ก็คือยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีธนาคารให้กับชาวไร่ จะเป็นยอดเงินที่หักภาษีแล้วนั่นเองครับ กรณีมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 042 359 622 ต่อ 1422 กับ 1218 นั่นเองครับ ก็คือเป็นอันว่าครั้งนี้ก็เป็นของเขต 9 น้ำตาลเอราวัณที่จ่ายพ่วงท้ายมาให้กับพี่น้อง ก็คือที่จะได้รับครั้งนี้ก็คือ 3 บาท 83 สตางค์ต่อตันอ้อยนั่นเองครับ